สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel ค่ะ วันนี้เช้าวันที่ตอนเช้าของวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะแม่เพ็ญพา เอฟ ซี มาเอาบรรยากาศอยู่ที่ริมหนองคูเนาะค่ะ หนองคูประจำบ้านของบ้านบากเนาะ นี่ค่ะ มื้อนี้มื้ออื่นจะเป็นบุญบ้านเนาะ เพิ่นก็เลยให้ชาวบ้านมาลงหาปลาในสระค่ะเนาะ หนองสระตัวนี้เป็นหนองสระประจำบ้านเนาะ หาผู้ใดหาได้หาเอาเลยเนาะ โอ้โอ้โอ้ยตายหลังเพื่อนตัวนี้บ่มีไผหาบ่นี่ตัวนี้น่ะ มันเลิกมันบ่
มันเลิกมันเลิก
มันเลิก
เลิกบ่มีผู้ลงเลย
บ่โอ้ถมซะ <laughs> ถมซะเฮ็ดเดินนี่เด็กกว้างเออฮะบ่แซ่บแม่นบ่โอ้เอาเอาถามแหน่ได้หลายบ่นี่ปลานั่นมื้อแลงเอาไปเผาเด้อ
บ่ได้แก้มเบียร์
<laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งปากพี่คุณพี่ คุณพี่เพิ่นอัน ตึกสะดุ้ง มันบ่มีคนกวนหลายเนาะนั่นปลาอีหยังน้อยๆน้อยๆ <laughs> บอกพี่บาสซื้อเบียร์เลยว่าซั่นเพิ่นว่า นั่นอยู่ในถุงหั่นค่ะ เอฟ ซี กับแก้มพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะบอกให้ค่ะ <laughs> พี่บาส ผู้ว่าเพิ่นสิว่าสิมาลงอันน้ำแต่เช้าหนาวว่าซั่นบ่ออกจากห้องนอนอยู่ <laughs> นี่ค่ะชาวบ้านเนาะกันมาหาปลา มันลึกเนาะปีนี้น้ำบ่ลงเนาะน้ำหลายปีกายน้ำน้อยกว่านี้อยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นกับพา เอฟ ซี ไปเอาตัวเลขในบ้านคือเก่าเนาะเพราะว่าเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งซื่อๆค่ะไปเบิ่งมานั่งเสียปลาว่าซั่นเสียจั่งใดล่ะ อัน อันสาบักใหญ่ๆคนแต่จักคนหนึ่งปลามันก็แล่นบ่ตำกันตั่วแม่นคนมันน้อย มันหนาวนั่นแหล้ว ป๊าดโถกว้างใหญ่เด้อสาตัวนี้โอ๊ยอุ๊ยเสียงแล้วได้แล้วบ่ <laughs> บ่ได้ซ้ำอ่าได้เวลาทั้งนั้น เอ้ายกขึ้นบ่ได้ เอ้าตามนี้ค่ะ เอาภาพบรรยากาศชาวพื้นบ้านชาวบ้าน <laughs> ยังมาเพิ่นเอิ้นผัวเพิ่นมากอดเพิ่นเพิ่นหนาวแล้ว <laughs> ค่ะ เอฟ ซี หลังจากแม่เพ็ญพา เอฟ ซี ไปเบิ่งภาพที่ชาวบ้านเพิ่นหาปลาเนาะร่วมใจหาปลาในสระรวมเนาะค่ะของหมู่บ้านค่ะ กะกลับมาเบิ่งแนวทางกันอยู่บ้านเนาะกะผลฮานอยของเมื่อวานนี้ นอยพิเศษบนออกหนึ่งแปดหนึ่งล่างออกสามเจ็ดนอยปกติบนออกศูนย์สี่หนึ่งล่างออกแปดห้าส่วนนอย วี ไอ พี บนออกสามสามเจ็ดล่างออกสองหนึ่งค่ะนี่ค่ะก็มาเทียบใส่ของเจ้าแรกตาปากน้ำโพค่ะ เมื่อวานนี้ฮานอยรวมตาปากน้ำโพ ให้วิ่งลูดบนล่างเจ็ดกับศูนย์ตัววิ่งตัวลูดเข้าที่เจ็ดจับคู่เข้าที่เจ็ดสามหรือว่าสามเจ็ดนอยพิเศษและนอย วี ไอ พี เนาะก็เข้าสองนอยเนาะฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ เมื่อวานนี้เข้าสองนอย มาต่อที่ฮานอยแยกของตากันค่ะฮานอยแยก นอยพิเศษตาให้วิ่งลูดสามกับหกเนาะค่ะบนล่างค่ะ ตัววิ่งตัวลูดเข้าที่สามจับคู่เข้าที่สามเจ็ดเนาะตรงๆค่ะสามเจ็ดล่างตรงๆค่ะค่ะ ส่วนนอยปกติ ตาให้ลูดสี่กับเจ็ดเนาะตัววิ่งตัวลูดเข้าที่สี่จับคู่เข้าที่สี่หนึ่งเนาะค่ะสี่หนึ่งตรงตรงบนเนาะนอยปกติค่ะ และนอย วี ไอ พี ตาให้ลูดเจ็ดกับศูนย์ตัววิ่งตัวลูดมาที่เจ็ดจับคู่เข้าที่เจ็ดสามหรือว่าตัวกลับสามเจ็ดเนาะค่ะนี่ฮานอยแยกตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้ แตกทั้งสามฮานอยเลยเนาะค่ะ จับคู่กับเข่าทั้งสามนอยเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะสะอ่อนเนาะผู้ใดตามของตาเนาะบ่หลายคู่ค่ะสี่คู่เองเนาะของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้แตกคักแตกแน่เนาะมาต่อของแม่ลิ้วค่ะ แม่ลิ้วให้มาเมื่อวานนี้วิ่งลูดเจ็ดกับเก้าค่ะเจ็ดกับเก้าเข้าที่เจ็ดแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะบ่มีสามเจ็ดค่ะนี่ค่ะเสียดายเนาะเลขมีที่มาแม่เพ่นเมื่อวานนี่แม่เพ่นตามสองมือแล้ว <laughs> บ่ออกสามแปดมันออกสามเจ็ดเนาะค่ะโอ้ยเสียดาย ของอาจารย์ไสวให้วิ่งลูดบนล่างสามกับสอง เล่นเลยลูกเล่นน้ำรอแม่เลย เดี๋ยวแม่ไปดู ให้เล่นกับเป็ดเด้อเล่นกับเป็ดรอแม่เด้อ นี่ค่ะ คำแพงอาบน้ำอยู่บ่ทายให้เนาะยานจะติดลิขสิทธิ์เพิ่นค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยโปกทายบ่ได้ค่ะ วิ่งลูดสามกับสองตัววิ่งตัวลูดก็เข้าทั้งสองตัวเนาะของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้ จับคู่ให้เข้าที่สามเจ็ดตรงๆค่ะนอยพิเศษและ นอย วี ไอ พี ค่ะเนี่ยค่ะ สองกับมาแต่ว่าบ่มีสองหนึ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี นะคะ ของอาจารย์ไสวก็เข้าสองน้อยเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัว เอา หลังจากได้แนวทาง แนวทางผลฮานอยเมื่อวานนี้ไปแล้วค่ะ มาเอาแนวทางของวันที่สิบ มีนาคมสองห้าหกเจ็ดกันต่อเนาะ ฮานอยวันนี้เจ้าแรกค่ะของอาจารย์ไสว ให้มาวิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับศูนย์ค่ะ ตัวประกบคู่มีสองหกแปดเก้าสี่เนาะ เลขที่อาจารย์ไสวมักมีมื้อนี้เพิ่นมักสามสี่หนึ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นก็ได้สามสี่สามหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็แม่เพ็ญจับคู่ต่อให้ก็มีหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งเก้าสี่สี่และสามสามอย่ารูดเบิ้ลเลยเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะค่ะถ้าแน่ๆมื้อนี้ต้องมาเบิ้ลแน่นอนเพราะว่ามื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะ นี่ค่ะ ให้รูดเบิ้ลไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี ให้เบิ่งก่อนเนาะว่าฮานอยกาชาดหรือว่าฮานอยอ่า อิหยังก็ ออกคันมันเห็นมันออกเบิ่นนะมันจะลือมันจะไหลลงมาเบิ่นเลยเนาะค่ะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาค่ะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสววันนี้ให้มาฮานอยวิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับศูนย์ตัวประกบคู่สองหกแปดเก้าสี่ถ้าผู้ใดบ่มักที่ แม่เพ็ญจับคู่ให้หรือว่าบ่มักของอาจารย์ไสวก็ให้เลือก เอาไปจับคู่เอาเด้อเนาะค่ะนั่นไงลูกนมนมนั่นไงนมอยู่นั่นไงลูก ไปเอาเลยไปพี่ฝนไปทุ่งนายังไม่มาเลย นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวก็ตามนี่เนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดมักก็ตามผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เนาะหาเอาตัววิ่งตัวรูดไปจับใส่หลายๆอาจารย์เอาค่ะ นี่ค่ะ อย่าลืม รูดเบิ้ลกันแล้วกันค่ะวันนี้ ฉาบอยู่ไหน พ่อทำงานอยู่ลูก มาต่อของแม่ริ้วค่ะ ฮานอย วันนี้ของแม่ริ้วให้มาวิ่งลูดบนล่างสองกับห้าค่ะ วันนี้วิ่งลูดบนล่างสองกับห้าเนาะของแม่ริ้ว ชุดเน้นมีสองหนึ่งสองสองสองแปดห้าสามหกห้า ชุดรองมีสามเจ็ดสี่แปดเก้าสี่ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยรวมเนาะของแม่ริ้ววันนี้วิ่งลูดบนล่างค่ะสองกับห้า ชุดเน้นมีสองหนึ่งสองสองสองแปด ห้าสามหกห้าและ ชุดรองมีสามเจ็ดสี่แปดและเก้าสี่เด้อค่ะ เอฟ ซี ได้แล้วก็ให้ เอฟ ซี ทางช่องมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันนี้ ของอาจารย์ไสวกับแม่ริ้วค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะของอาจารย์ไสวกับแม่ริ้วเดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อของตาปากน้ำโพกันต่อค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมและฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกันเนาะ มาเอาฮานอยแยกกันก่อน วันนี้ค่ะฮานอยแยกตาปากน้ำโพให้มา นอยพิเศษ ลูดสี่กับเจ็ดบนล่างจับคู่สี่เก้าสี่สองเจ็ดเก้าเจ็ดสอง นอยปกติลูดแปดกับหนึ่งบนล่างเนาะจับคู่ให้แปดศูนย์แปดสาม หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม นอย วี ไอ พี ให้มาลูดหนึ่งกับสี่บนล่าง จับคู่ให้หนึ่งห้าหนึ่งสี่สี่ห้าแล้วก็สี่แปดเนาะค่ะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ ฮานอยแยกค่ะได้แล้วเนาะฮานอยแยกไปเบิ่งฮานอยรวมค่ะว่ามื้อนี้ได้ตัวใดกัน ส่วนฮานอยรวมค่ะของตาปากน้ำโพ ให้วิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับสี่ค่ะหนึ่งกับสี่เนาะจับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งแปดสี่สองสี่ห้าสี่แปดและสี่เก้าค่ะนี่ค่ะ แนวทางฮานอยรวม ของตาปากน้ำโพวันนี้ วิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับสี่จับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งแปดสี่สองสี่ห้าสี่แปดและสี่เก้าค่ะ ได้แล้วก็ให้ เอฟ ซี ทางช่องมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ ฮานอยแม่นๆของสามอาจารย์ ประจำอยู่ช่องน้องคำแพง Channel เนาะเพิ่นให้มาทุกมือทุกวันค่ะเนาะผู้ใดมาน้ำเพิ่นล่ะกะ หรือว่าอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้เพิ่นกะ แบ่งปันได้เนาะค่ะเพราะว่า เพิ่นกะ อายุหลายแล้วเนาะ แม่เพ็ญก็บ่ได้บังคับเนาะแบบว่าน้ำใจเนาะเขาเรียกว่าน้ำใจที่มีแต่ผู้มีต่อผู้ที่คิดค้นหาแนวทางมาฝากให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะส่วนแม่เพ็ญบ่ต้องการอย่างหลาย แค่ต้องการให้ เอฟ ซี ทางช่อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทางช่อง YouTube ชื่อว่าช่องน้องคำแพง Channel เท่านั้นก็ดีใจแล้วค่ะ ขอกราบขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะ เอาคลิปนี้กะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ